อ่าโอเคครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีพี่น้องชาวไทยท่านด้วยไอ้ตัดแบนกูเหี้ย โอเคครับผมก็วันนี้นะฮะ หนึ่งนาทีไอ้สัตว์เอ้ยไม่เป็นไรครับเราก็ทนได้นะฮะแค่หนึ่งนาทีกูไม่เป็นไรกูไม่กลัวกูไม่กลัว แป๊บนึงนะ รอไปครับรอไปรอต่อไปรอต่อไป รอต่อไปรอต่อไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปแกล้งมันนะครับโอเคคนที่ผมจะท้าคนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคลิปท้าทายนะครับว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับผมก็ คนหนึ่งที่ครับที่ผมจะท้านะคือคนที่ชื่อว่า นี่ครับผม คนแรกครับพี่สุดรักของผมเลยนะครับพี่เจมส์นะครับโอ้โห ผมไม่อยากเชื่อว่าพี่จะรอดมาถึงครั้งนี้นะฮะผมก็จะท้าพี่ให้ได้นะครับ ส่วนคนนี้ผมจะท้าให้ทำอะไรก็คือ ผมจะท้าให้คุณ ให้พี่นะพี่เจมส์อ่าให้พี่เจมส์ให้พี่เจมส์ไป ร้องเพลงนะครับให้พี่เจมส์ร้องเพลงเพลงอะไรก็ได้อ่า เพลงอะไรก็ได้นะครับ ร้องให้จบนะครับไม่จบไม่จบนะฮะไม่จบไม่ยอมนะไม่จบไม่ยอมไม่จบให้พี่ทำใหม่นะครับ ยังไงพี่ก็ต้องเอาให้จบให้ได้ครับนี่คือคำท้าแรกจากผมนะครับ ก็คนที่สองครับคนที่ผมจะท้าคนที่สองก็ เออ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยไงเออ อันนี้ที่ผมท้าน้องบอยไปแล้วเขาไม่ทำก็เพราะว่า อันอันดับแรกคือโทรศัพท์เขานะครับมันอัดแล้วมันไม่ติดนะฮะมันอัดแล้วเวลาอัดปุ๊บ เวลาเขาลงมันไม่ติดนั่นเองนะฮะ เอ่อคนที่สองที่ผมจะท้าครับอาจจะใช้เวลานานนิดนึงแต่เขาไปป่วนมันใน ที เอส นะครับ เสร็จกูโดนแน่ไอ้สัตว์ อ่านี่นี่นี่คนนี้เลยนะครับผม นี่ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรอดมาได้ถึงขนาดนี้นะครับก็สมาชิกเจ็ดสิบแปดซับแล้วก็โอ้โหพอใจนะอ่า คนนี้ครับ มิสเตอร์ Black Dragon หรือก็คือ น้องเฟรมนั่นเองนะฮะ พี่เฟรมเพื่อนเฟรมของผมเองนะฮะเพื่อนผมเองครับคนนี้ ก็อย่าลืมทำตามที่ผมบอกนะครับคนนี้ก็ร้องเพลงเหมือนกันอ่าไม่ต้องยากไปกว่านี้ครับเอาให้จบเพลงเดียวก็พอผมพอใจเลย นะครับ ถ้าเพลงจะมีเอ่อ คาราโอเกะด้วยก็ดีนะฮะ คาราโอเกะก็ประมาณแบบ เออ คงจะรู้กันอะเนาะ อ่าต้องมีคาราโอเกะด้วยนะครับเพื่อความมันและ ไพเราะนะครับ แล้วก็อีกคนครับ อ่าอีกคนพอไหมเนาะ ไม่รู้นะฮะว่าอีกคนหนึ่งจะพอหรือเปล่าแต่ที่รู้น่าจะนะฮะ อีกคนที่ผมจะท้าครับก็คือ เดี๋ยวนะไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มอยู่ไหน เดี๋ยวผมหาปาล์มไม่เจอ แป๊บนึงนะ คนละคนเลยสัส โอเคไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ แป๊บนึงนะฮะ นี่คนนี้แหละครับท้าครับ subscribe ไปก่อน ก็ท้าต้อง subscribe ทุกคนนะครับผม อันนี้คือคำท้าของผมก็ ให้ร้องเพลงนะครับถ้าเกิดเขาไม่ร้องก็ ไม่ยอมนะฮะโอเค ก็คือต้องร้องให้ได้นะครับคนที่ผมท้าคน มีสามคนก็คือ คุณปาล์ม เอ็ม ซี พี อี ก็คือเพื่อนกูนั่นแหละไอ้เฮียนี่ไม่สนไม่สนไอ้สัตว์ไอ้เฮียนี่ไม่สน ปาล์ม เอ็ม ซี พี ซี เอ็ม ซี พี อี ที วี นะครับ เฮ้ยเออไอสัตว์ส่งมาดีนักใช่ไหมมึงโดนไอสัตว์ส่งนักหนากูรำคาญ คนที่สองก็ เอ่อมิสเตอร์แบ็กดากอนอยู่ไหน นี่ครับใช่ไหมอ่า นี่ครับมิสเตอร์แบ็กดากอนนะครับคนที่ผมท้าให้ร้องเพลงนะฮะ แน่นอนครับแต่ผมทำคลิปร้องของตัวเองให้ได้แน่นอนให้ดูแน่นอน แต่ต้องรอหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งอันนี้ก็มาอัด รอเลย แน่นอนครับผมทำแน่ๆครับและอีกคนหนึ่งก็เหนือเลยเลยเลย นี่ครับ พี่เจมส์สุดรักของผมนั่นเองโอ้โหพี่ ไม่ยอมครับพี่ไม่ได้ไม่ยอมไม่ได้เนี่ยไม่ยอมไม่ยอมจริงเนี่ย แล้วก็อีกตัวครับตัวเสือกดีนักนะฮะโดน พูดมากมึงส่งนักหนากูรำคาญ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แนวผมมาเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่มันอยู่ว่ามันอยู่มันอยู่ มันอยู่แน่ๆครับ นี่อันเนี้ย ยอดวิวเยอะมากครับอันเนี้ย <laughs> อยากได้ก็ดีนัก <laughs> แต่ก็ไม่ได้กันนะฮะนี่บอยซ่า เอส เอส Gamer นะครับ ผมท้าครับให้คุณ ไป ร้องเพลงอ่าร้องเพลงเหมือนกันร้องเพลงหมดครับ จากส่งดีดักมึงไอ้ปันโดนโดนกูไอ้สัตว์โดนโดนโดนหมดครับ คนนี้บอยซ่า เอส เอส แล้วก็พี่เจมส์ แล้วก็มิสเตอร์แบ็กดากอนและคนสุดท้ายก็คือ ปาล์ม เอ็ม ซี พี ที วี นะครับ ใส่สี่คนไม่ใช่สามสี่คนนี้คือคนที่ผมจะท้าให้ร้องเพลง แน่นอนครับถ้าเกิดหนึ่งในสี่คนนี้ไม่ยอมร้องนะฮะ ผมจะทำคลิปท้าอันใหม่ที่ดุร้ายกว่าเดิมนะฮะ ที่มันโหดเหี้ยมสัตว์สัตว์รัสเซียกว่านี้อีกนะครับ แค่ร้องเพลงอ่ะมันจิ๊บจ้อยเออมันยังน้อยไป ดีกว่าให้ไปทำอย่างอื่นนะครับ คุณก็รู้เดี๋ยวผมคิดอะไรอยู่ ถ้าสี่คนนี้ไม่ยอมทำ ถ้าเกิดถึงวันเสาร์หน้าสี่คนนี้ยังไม่ลงคลิป ผมก็ จะทำคลิปล้าง ทวงหนี้แค้นชำระแค้นคืน ผมจะทำคลิปทวงนะครับทวงแน่ๆครับ อ่าไม่พอครับไม่พอ อ่าครบหนึ่งนาทีแล้วรู้ไอ้สัตว์เมื่อกี้มึงเตะออกใช่ไหมมึงแบนกูเลยใช่ไหมน่ะ แต่รู้ครับแต่รู้แต่รู้ เล่นใครไม่เล่นไม่เล่นกู
Channel switched.
เฮ้ยเฮ้ยกูท้าแล้วเว้ยกูท้าแล้วเว้ย
ถ้ามึงท้ากูนะมึงเตรียมคลิปออกได้เลย
ไม่มีมึงไม่มีมึง
ไหนใจมือกูมาเหรอ
ไม่มีมึงไม่มีมึงไม่มีไม่มี
ถ้ามีถ้ามีกูนะ
ท้าอะไรพี่แจ๊ค
กูจะเลิก
ท้าท้ายร้อง
เที่ยวนี้เลย
ท้าท้ายร้องเพลงเว้ยท้ายร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงเพลงเดียว ร้องเพลงเว้ยแค่ร้องเพลงโอ้โหสัตว์ร้องเพลงเพลงอะไรก็ได้เพลงการ์ตูน
เหี้ย
เพลงอะไรก็ได้สัตว์ดูนะ
ช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูลง
ได้ครับ
Channel switched.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับว่าใครผมที่ผมท้ามั่งนะฮะ
Channel switched.
สัตว์หลุด
หนึ่งนาทีแล้ว
ควาย
นี่ฮะนี่นี่คนนี้คนนี้
ไหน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 ท้าใครไหนดูหน่อย
นี่ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
อยู่ไหน
นี่ด้วยนี่ด้วยนะนี่ด้วยนะ
มึงก็บอกมาดิ
มึงเอาลงไหน
นี่ด้วยนะนี่ด้วยนะ
ไหน
โอเคเยี่ยนี่แหละแค่นี้แหละเออกำลังลงกำลังลง มัน render อยู่
User entered your channel.
มึงดูให้จบแล้วกันมึงดูให้จบแล้วกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์กูท้าเยอะมากเลยวันเนี้ย
มึงลงต่อ
เออ
มึงลงยัง
โอเคครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยครับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย